สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งนะคะ จะพามารู้จักกับวิธีการเพาะขยายพันธุ์ ไม่รู้เรียกว่าขยายพันธุ์หรือเปล่าเอาเป็นว่าปลูกต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ บัวบกโขดที่จริงอีกชื่อนึงที่เขาเรียกก็คืออะไรนะเอ่อพุงช้างหรืออะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเท่าที่พี่กุ้งเรียกมาและรู้จักมา ซึ่งคนนิยมเรียกก็คือต้น บัวบกโขดนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นต้นที่พี่กุ้งอ่าซื้อมาตั้งแต่เขายังไม่มีไม่มีใบเป็นเป็นหัว และเดี๋ยวพี่กุ้งจะสอนว่าเราจะเพาะยังไงแล้วเอ่อวิธีการเลี้ยงให้เขาออกใบออก กิ่งก้านอย่างเงี้ยทำยังไงนะคะ อันนี้คือต้นที่พี่กุ้งอ่ะเอ่อแตกออกมาแล้ว ทีนี้ให้ดูในส่วนผสมของดินก่อนดินที่เขาใช้ด้วยความว่าเขาเป็นไม้หัวใช่ไหมไม้หัวพวกเนี้ยเท่ากับว่าเขาอะสะสมพวกพวกอาหารอะไรอยู่ที่หัวเขาละ เพราะฉะนั้นดินดินที่เขาใช้มันต้องค่อนข้างเรียกว่าไงนะ ต้องไม่ไม่อุ้มน้ำมากอะ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาซับน้ำไว้มากๆหัวมันก็จะเน่าเหมือนประมาณต้นแบบเนี้ย โดนน้ำมากก็จะเน่าแบบเนี้ย <laughs> มันก็จะนิ่มๆเน่าๆแบบนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวก็ดูนะคะ ต้นที่พี่กุ้งเพาะไว้ก็จะประมาณนี้ อ่า ตอนที่ยังไม่ไม่เงี้ยยังไม่ได้ใส่กระถาง เดี๋ยวจะมาดูดินก่อนมาดูดินก่อน ดินพี่กุ้งก็จะใช้ส่วนผสมของดินที่ใช้ปลูกนะ ก็จะเป็นทราย อย่างละครึ่งทรายพวกนี้มันเป็นทรายเอ่อทรายที่ใช้สร้างบ้านนะคะอันนี้มันเหลือมาจากการใช้ก่อสร้างพี่กุ้งขอเข้ามานะ ส่วนดิน ดินก็เป็นดินถุงปกติเลยค่ะ ใช้ใช้ดินถุงปกติเลยนะพี่กุ้งก็แกะมา ใช้ดินปกติเลยเราก็มาผสมกันนี้เลย ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องอะไรมาก ดินอะไรก็ได้นะคะ อ่า เราก็มาผสมกันก็กะกะเอา ไม่เราไม่ต้องมาตรฐานขนาดนั้น ไม่ไม่ถึงขนาดต้องตวงอะไรเงี้ยนี่พี่กุ้งก็จะเค้ากัน ให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างเค้ากัน อ่า อย่างนี้นะ อืม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสมมุติว่าเรานี่เสร็จแล้วเราก็เลือกกระถาง จริงๆไม้พวกนี้มันเป็นไม้ที่อยู่ในป่านะ เอ่อพี่กุ้งก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไม้สงวนไหมคงยังไม่สงวนหรอกเพราะคนก็ขุดมาขายกันแหละ แต่ตอนนี้พี่กุ้งเลิกซื้อละเพราะรู้สึกว่าอยากให้เขาอยู่ในธรรมชาติมากกว่า เพราะฉะนั้นก็จะดูแลส่วนที่เหลืออันนี้ไว้ไว้สำหรับดูแลเองแหละ ที่จริงกะจะมาขายแต่คงไม่ได้ขายละเออนะซื้อมาแค่นี้ ก็พี่กุ้งก็เลยว่าจะเพาะเอ่อจะมาเรียกว่าไงอะ เอามาดูแลเองแล้วจะไม่ไปซื้อเพิ่ม นะ ส่วนใครจะไปอุดหนุนให้ชาวบ้านแถบนั้นที่เขามีไม้พวกนี้มีรายได้มากขึ้นก็ไม่ได้ว่าอะไรกันพี่กุ้งก็อุดหนุนเขามานี่แหละเขาก็จะไปขุดมาจากป่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องปลูกทำทำธรรมชาติให้เหมือนแบบที่เขาเคยอยู่มาเนาะอันนี้ก็จะเป็นดินที่ผสมแล้ว ส่วนถ้วยหรือชามเราใช้ ใช้ถ้วยพลาสติกหรืออะไรก็ได้ แต่นี้พี่กุ้งอยากให้มันดูแบบคูลๆนิดนึงก็จะเป็นชามเขาเรียกอะไรนะ พวกชามเซรามิก ชามกระเบื้องที่พี่กุ้งไปซื้อมาจากร้านญี่ปุ่นมือสอง แล้วก็เจาะ เจาะรู เดี๋ยวคลิปหน้าพี่กุ้งจะสอนวิธีการเจาะรูถ้วยเซรามิกพวกนี้เนาะ เอาเป็นว่าพอดีพี่กุ้งเหลืออยู่ถ้วยเดียว อ่า นี่ก็ตักใส่มาเลย อืม ให้ดูไว้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า แล้ว อ่า สมมุติว่าพี่กุ้งจะเอาหัวนี้แล้วกันนะ หัวเนี้ยซื้อมาโดยที่มันยังไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าไง มันยังไม่มียอดแทงออกมา เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แห้งๆ วิธีการปลูกเราก็วางไว้อย่างนี้เลย ไม่ต้องเอาลงไปมิดนะคะ ให้มันอยู่แค่ช่วงแค่เนี้ย แล้วก็รดน้ำ รดน้ำเราก็ใช้ตัวฟอกกี้ก็ได้รด ก็สัก สองสาม วันครั้งก็ได้ สำหรับพี่กุ้งก็แล้วแต่อารมณ์อ่ะ บางทีก็ปล่อยนะ ทิ้งไว้อย่างนี้ ทิ้งไว้อย่างนี้ ถามว่าเมื่อไหร่เขาจะงอก อันนี้ตอบไม่ได้ เพราะว่าพี่กุ้งอะซื้อมา พวกนี้ซื้อมาหลากหลาย ซื้อมาคละกันหลายเจ้า แล้วก็เวลาไล่เลี่ยกัน แต่การเติบโตก็จะไม่ จะไม่เหมือนกัน เนี่ยอย่างต้นนี้งอกละ ต้นนี้งอกแล้วมาดูว่ามีรากไหม อ่า ต้นนี้ไม่มีราก เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่มีรากนะคะ ต้นที่มีราก อ่า เดี๋ยวลองดูซิ วันนั้นพี่กุ้งเพิ่งเปิดดู เนี่ย อย่างต้นเนี้ย ก็ นี่กำลังจะแทงยอดออกมา ก็จะให้เห็นว่า อึ๊บ อึ๊บ นิดนึง นิดนึง อ่า เนี่ย เห็นไหมคะ มีรากละ มีราก เห็นไหมคะ ก็จะมีรากละ รากยาวเลย อ่ะ ดึงมาก็ได้ เดี๋ยวลงไปใหม่ อ่า มีรากละ เนี่ยใช้ดินแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ลงปลูกแค่นี้เอง อ่า ลงปลูกแค่นี้ อ่า นี่ก็จะมีรากละ ส่วนบางหัวก็ยังไม่ขึ้นเนี่ย เอามาหัวใหญ่ๆเงี้ย เอามาน่าจะเข้าเดือนที่สามละ เดือนที่สามเดือนที่สี่ก็ยังไม่งอก เนี่ย อย่างนี้ก็เริ่มงอกละ เริ่มงอก ใช่ไหม เริ่มงอกก็จะมีนี่ เริ่มงอกมันก็จะมีทั้งที่มีรากและไม่มีรากเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ด้วยปัจจัยอะไรที่ทำให้เขามีรากกับไม่มีรากแต่เขางอกได้ อาจจะเป็นด้วย ด้วยที่ว่าเขามีสารอาหารที่อยู่ในหัวของเขาอยู่แล้ว ทีนี้การงอกเร็วงอกช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของหัวเขาเลยนะคะ พี่กุ้งคิดว่าอย่างนั้นนะ ที่ทำให้เขางอกเร็วงอกช้า เนี่ยบางครั้งก็มาจากที่เดียวกันก็ไม่งอกก็มีอะไรอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยหัวจิ๋วๆอย่างเงี้ย กำลังงอกก็มี วางไว้กับดินกับที่ผสมกับทรายอย่างเงี้ย ก็กำลังงอกเห็นไหมคะว่าเขาจะมีตุ่มๆอย่างเงี้ย เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ อ่า กิ่งอ่อนๆเนี้ยกำลังแตกออกมา เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือเวลาซื้อมาเยอะพี่หากระถางไม่ทันพี่ก็จะใส่ไว้แบบนี้ ส่วนตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่เดือน <laughs> จะงอก นี่ปาไปเดือนที่สามมันยังไม่งอกเลยซื้อมาพร้อมกันหมดแล้วค่ะไล่เลี่ยกันไม่ห่างกันภายในเดือนนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าแหล่งที่เขาไปเอามาเนี่ย ที่เราไปซื้อมาเนี่ยเขา เก็บมานานแค่ไหน เออ มันขึ้นอยู่กับต้น ต้นตอที่เราไปรับมาเนี่ยเขาเก็บไม้พวกนี้มานานแค่ไหนนะคะ มันมีหลายปัจจัยมากๆเลย ซึ่งถ้าขึ้นเร็วก็มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นหัวใหญ่แล้วจะงอกเร็ว หัวเล็กๆอย่างที่พี่กุ้งให้ดู งอกแล้วก็มี หัวเท่านี้ก็มี อ่า มีแบบไหนอีกเล็กๆแล้วงอก อ่า อย่างนี้ก็มี เห็นไหม จิ๋วๆแค่นี้กำลังมีก็มีกำลังงอกก็มีเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นถ้วยเซรามิกเหมือนกันพี่กุ้งก็จะเจาะรูข้างล่างเหมือนกัน โอเค เดี๋ยววันเนี้ยลองใช้วิธีที่พี่กุ้งบอกไปก่อนนะ มันก็ดูจากหลายคลิปมาเหมือนกันแหละว่าใช้ดินกับทราย เอ้ย ใช้ดินกับทรายผสมกันนะคะ แล้วก็เพาะ เขาไว้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มาสอนวิธีการเจาะกระถางเซรามิกทำยังไง เพื่อเพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับ ต้นบัวบกโขดของเรา โอเคนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ